สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับต่ายอีกเช่นเคยค่ะ คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพาทุกคนมาทำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ใครยังไม่ได้รับชม อี พี ที่หนึ่ง สามารถย้อนกลับไปชมได้นะคะ ต่ายจะทำเป็นหลากหลาย อี พี ไว้นะสำหรับใครที่อยากหมักขี้วัวไว้ใช้เองนะคะทำไมถึงต้องหมักอันนี้ขอเกริ่นนำก่อนนะคะ เพราะว่าขี้วัวแห้งนะคะเดี๋ยวต่ายให้ดูนี่ค่ะ นี่คือขี้วัวแห้งที่ยังไม่ผ่านการหมักพอเราเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ ไปใส่ในกระถางต้นพืชต้นผักที่เราปลูกไว้เนี่ย พืชผักจะไม่ได้ดูดซึมไปใช้ทันทีนะ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะต้องย่อยสลายตัวเองก่อนนะคะ พืชผักถึงจะนำไปใช้ได้ แล้วย่อยสลายโดยวิธีใด โดยการดึงไนโตรเจนที่อยู่ในดินนั่นแหละค่ะ มาย่อยสลายตัวปุ๋ยคอกนะคะ ทำให้ในดินบริเวณนั้นขาดไนโตรเจน เราจะสังเกตเห็นได้ว่าพอเราใส่ปุ๋ยคอกลงไปเยอะๆเนี่ยนะคะ เป็นปุ๋ยคอกที่ยังไม่ผ่านการหมักนะ จะสังเกตเห็นได้ว่าผักของเรามีใบเหลืองขอบใบไหม้อย่างนี้เป็นต้นค่ะ นี่ก็คือสาเหตุที่ทำไมเราจะต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนนำไปใช้นั่นเองค่ะ ใน อี พี หนึ่งนะคะ ต่ายพาเพื่อนๆหมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ต่ายจะพาเพื่อนๆใช้ตัวนี้เลยนะคะ จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะเพื่อนๆนี่ ตัวนี้นะคะ ต่ายแนะนำให้ทำไว้ในขวดน้ำอัดลมนะ เพราะว่าเขาจะสามารถรับแรงอัดแรงดันได้ดีนะคะ ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งบ่อยนะ เวลาทำแล้วไม่ได้ปิดฝาเนี่ยค่อนข้างที่จะพุ่งบ่อยเลยนะคะ อ่า ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆมองเห็นไหมนะคะ ตอนนี้แก๊สภายในกำลังวิ่งนะคะ นี่กำลังวิ่งขึ้นเลย นี่นะคะ คือแก๊สเขาเยอะมากนะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ จากจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้เลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะ ต่ายก็ได้เตรียมปุ๋ยคอกหมักนะคะ ลงในภาชนะลงในกะละมังที่เราจะทำการหมักนั่นเองนะคะ ทุกคนใส่มาแล้วเรียบร้อย แล้วพวกขี้วัวที่เป็นก้อนแข็งๆแบบเนี้ยใส่มาด้วยได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนำไปใช้โดยที่ยังไม่ผ่านการหมักนะคะ สมมุติว่าเราตักอุ้มหนึ่งไปใส่อย่างเงี้ย เนี่ยค่ะ กว่าพวกก้อนแข็งๆเนี่ยเขาจะมีการย่อยสลายเนี่ยใช้เวลานานเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วทีเนี้ยไอตัวพืชผักที่เราปลูกอยู่ในกระถางหรือว่าอยู่ในดินก็ตามเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะได้รับสารอาหารถูกต้องไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยอยากจะให้หมักก่อนนั่นเองค่ะ อ่า โอเค เตรียมไว้แล้วนะคะ ในกะละมังเนาะ วันนี้ทำลงในกะละมังใบเล็กนะคะ แต่มาสาธิตให้เพื่อนๆดูนะ หลังจากนั้นนะคะ เตรียมน้ำลงในบัวรดน้ำค่ะ อ้าว ต่ายก็ได้เตรียมไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ข้างๆตรงนี้ แล้วเราก็เทเจ้าจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวตัวนี้ค่ะ เทลงไปผสมเลยนะคะ ตัวนี้เขย่าก่อนใช้ทุกครั้งนะคะ อันนี้เป็นขวดหนึ่งลิตรนะ แต่จะใส่ไปครึ่งหนึ่งเลยนะคะ ในนี้เขาก็จะมีจุลินทรีย์ เป็นร้อยร้อยตัวเป็นพันตัวเกิดขึ้นเลยนะคะทุกคน เป็นพันล้านตัวนะคะ ขออภัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในนี้เยอะมากๆเลยนะ อ่า เนี่ยค่ะ เทไปครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ นี่คือส่วนที่เหลือ หลังจากนั้นคนให้เข้ากันค่ะ อ่า กลับมาที่ปุ๋ยคอกของเราเหมือนเดิมนะคะ เราก็เทน้ำที่เราผสมกับจุลินทรีย์ลงไป จุลินทรีย์เหล่านี้เขาก็จะทำการย่อยขี้วัวนะคะ ภาชนะที่ต่ายใช้นะคะ ตัวกะละมังเหลืองเนี่ยไม่มีรูด้านไม่มีรูระบายด้านล่างนะคะ ความชื้นทุกสิ่งทุกอย่างก็จะอยู่ใน ภาชนะนี้ทั้งหมดเลย เราก็อย่าเพิ่งเทลงไปเยอะเนาะในครั้งแรก คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ให้ความชื้นกระจายทั่วนะคะ จุลินทรีย์จะทำงานได้ดีต่อเมื่อมีความชื้นนะทุกคน แต่ต้องเป็นความชื้นที่เหมาะสมนะคะ ไม่ใช่ว่าแฉะนะ คลุกแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ อ่า นี่ค่ะ ตอนนี้แต่คิดว่าความชื้นน่าจะโอเคนะคะ ไม่ต้องเติมน้ำเพิ่ม เดี๋ยวขอคลุกให้เข้ากันอีกนิดนึง พอเราคลุกเคล้าไปนะคะ เราก็ต้องเช็คความชื้นด้วยนะคะ อ่า นี่ค่ะ น่าจะได้แล้วค่ะ พวกก้อนแข็งๆแบบนี้นะคะ พยายามกลบๆเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวความชื้น ต่างๆนะคะ เขาก็จะย่อยทำให้พวกก้อนแข็งๆเนี่ย อ่อนตัวลงค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คความชื้นกันนะคะ ปั้นมาหนึ่งก้อนแบบนี้ค่ะ อ่า นี่ค่ะ ไม่แตกนะคะ แล้วก็ไม่มีน้ำไหลลงมาตามร่องมือ ถือว่าความชื้นโอเคนะคะ ก้อนพวกนี้ยัดเข้าไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน การหมักปุ๋ยขี้วัวนะคะ โดยใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าวค่ะ เดี๋ยวต่ายจะขออัปเดตเพื่อนๆนะ สำหรับ อี พี แรกนะคะ ที่ได้พาเพื่อนๆทำไป อันนั้นเป็นการหมักโดยใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ นี่ค่ะ กะละมังอยู่ใกล้กันตรงนี้เอง นี่ นี่เลยค่ะ หมักด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ครบ เจ็ด วันแล้วนะคะ ห้าถึงเจ็ด วันนะคะ ก็นำไปใช้ได้เลย ตัวนี้ครบ ห้า วันนะ ขออภัยนะคะ ครบ ห้า วันแล้วค่ะ ลักษณะของเขานี่ นี่ค่ะ ร่วนซุยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหาตัวก้อนแข็งๆนะคะ มาบีบให้เพื่อนๆดู อ้าว นี่นี่ก้อนนี้ นี่ค่ะ จากเดิมมันต้องเป็นก้อนแข็งๆแน่นอนนะคะ เพื่อนๆตอนนี้ นี่ นี่ค่ะ บี้ได้แบบนี้เลยนะคะ ไม่ต้องออกแรงเยอะเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ ก็คือปุ๋ยขี้วัวนะคะ ที่ได้ทำการหมักไว้ค่ะ อ่าสำหรับตัวกะละมังเหลืองของเรานะคะ ตัวนี้นะคะ เราก็หาภาชนะนะคะ มาปิดไว้จะเป็นฝาถัง หรือจะเป็นกระสอบปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยหน้าฝนนะ อยากจะให้เอาเข้าที่ร่มนะ แต่ถ้าใครวางกลางแจ้งก็ควรที่จะเป็น เอ่อ ภาชนะทึบนะคะ มาปิดคลุมไว้ค่ะ เดี๋ยวต่ายก็จะใช้พลาสติกสีแดงเหมือนเดิม อ้าว นี่นะคะ เอามาปิดไว้ค่ะ แบบนี้ ตัวนี้เราก็หมักไว้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันเหมือนกันนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ ตัวขี้วัวที่เราหมักกับจุลินทรีย์น้ำซาวข้าวเนี่ยนะคะ ใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันเหมือนกันนะ สำหรับ อี พี นี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่สองค่ะ การหมักปุ๋ยขี้วัวเนี่ยเราสามารถใช้หลากหลายอย่างได้นะคะ ใช้ตามสิ่งที่เรามีได้เลยนะ อี พี แรกต่ายใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อี พี ที่สองต่ายใช้จุลินทรีย์น้ำซาวข้าว เดี๋ยวฝากติดตามชม อี พี ต่อๆไปด้วยนะคะ ว่าจะใช้อะไรในการหมักปุ๋ยขี้วัวค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ